ไอตาเดียว ไม่ บาเลต ตาย เลือกเร็วเร็วเร็วเลือกอย่าง เลือกแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ Star Tech Cast Gaming นะครับ
กดแล้วเหลือใครไม่ได้กดอ่ะใครเล่นมังกี้
ก็ อยู่กับเกม Eye the Horror Game
ไอซูเปอร์เกิร์ล
เฮ้ยกุญแจ
อีเกล
เฮ้ยเมื่อก่อนเปิดมาได้กุญแจเฉยเลย
จัดไอ้แก่เลยอ่ะ
ฮะเสียงเฮียอะไรเนี่ย
แล้วเบียร์แช่ได้ไหมวะ
ชั้นไหนวะ
ฉันเนี่ยแหละผมจำเรื่องนั้นได้
ถ้าที่วันสอบก็ใส่ชุดพละไปสอบ
ไม่รู้เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย สัตว์เอ้ย เสียงอะไรอะ
ด้านหลังแม่มีตา
กูจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ต้องเข้าใจครับว่าคนมันตกใจเก้าอี้ อ๋อ มันอยู่ชั้นล่าง อ๋อ เสียงแม่งหลอนจริง รอบๆเป็นโนไม่มีอะไรครับ อารมณ์คนในร้านเกมแม่งกวนตีนหายเสียงดังดัง เฮ้ย
ไม่มีอันนี้บ้าง
จะอยู่กลาง
ไหนบอกนั่งอยู่
อยู่กลางนะครับ ด้านบนมีผีนะครับ
เวลาแล้วนะ
ก็ตัวตั้งตรงกลางไม่จับครับ
แล้วพี่นิวอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยไอ้สัส